สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสองทุกคนนะคะ วันนี้ในบทเรียนที่นักเรียนจะต้องอ่านทบทวนก็ยังคงเป็นเรื่องนอกเมืองในกรุงอยู่อีกนะคะ สำหรับทักษะวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ ที่เราจะต้องเรียนกันก็คือเรื่องอ่านคิดวิเคราะห์ค่ะนักเรียน ทบทวนเรื่องนอกเมืองในกรุงนะคะ นักเรียนอ่านควบคู่กันไปเลยกับในหนังสือของนักเรียนเองนะคะ การคิดวิเคราะห์นะคะ การวิเคราะห์เรื่องเป็นการพิจารณาส่วนต่างๆของเรื่อง เช่น ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะ ส่วนดีและส่วนบกพร่องของเนื้อเรื่อง จุดประสงค์ของผู้แต่ง ความเหมาะสมในการใช้คำ ประโยค ข้อความ สรุปข้อคิดที่ได้จากเรื่อง สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันค่ะ หลังจากนักเรียนอ่านนอกเมืองในกรุงแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องวิเคราะห์ให้ได้นะคะ ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ ส่วนในภาระงานวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนเขียนคำอ่านจากคำศัพท์ที่กำหนดให้นะคะ เขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ มีตัวอย่างไว้เรียบร้อยนะคะ คำแรกเสริมทักษะ คำที่สองสารพัด คำที่สามโดยสาร คำที่สี่อาหาร คำที่ห้าโทรศัพท์ คำที่หกโทรทัศน์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ยุติการสอนไว้เพียงแค่นี้ จนกว่าจะเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ